เอานะสาม <laughs> ไอ้สัตว์ ก็ หวัดดีด้วยนะครับอ่า คุณคุณอะไรครับ
อ่าผม ผมธนดลครับผมธนดลชื่อเพราะ
นะเดิน <laughs>
ชื่อชื่อออมสินอะแต่ว่าเพื่อนๆเล่นเรียกเรียกว่าแมวอะครับผม
อ๋อทำไมทำไมเรียกแมวอ่ะ
ก็ตอน มันเริ่มมาจาก ช่วงป .สี่ เอ่อตอนนั้นผมแบบ บ้าแมวมากแบบว่าเป็นเป็นเด็กตัวกระเปี๊ยกอะเวลาเห็นเวลาเห็นแมวก็จะแบบวิ่งเข้าหาแมวเลยแล้วก็แบบพฤติกรรมอะไรต่างๆก็จะเหมือนแมวอะไรเงี้ยพอเพื่อนเพื่อนมันเห็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็แบบ เฮ้ยไอ้แมวไอ้แมวก็เลยเป็น เหตุ ตั้งแต่นั้นมาทำให้ถึงชื่อว่าแมว
มันก็แบบเหมือนเป็น signature เราอย่างนี้เลยไหมแบบเออ
อ่า จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับก็คือแบบ
ไม่
คือชื่อออมสินเนี่ยก็กลายเป็นชื่อทางการไปแล้ว <chuckles> แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่ยกเว้นคนที่แบบเออเพิ่งแบบรู้จักเราใหม่ๆอะไรเงี้ยก็คือพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าคนเก่าๆมาเรียกมันแบบ เฮ้ยมันกวนเราเปล่าวะอะไรเงี้ย
เรียนไหนอะเราตอนเนี้ย
เออผม โอ้โห ผมเรียนมเกษตรครับผมเกษตรกำแพงแสน อ่าคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์ อ่า สาขาการเมืองการปกครองหรือว่ารัฐศาสตร์ครับผม อยู่ปีสองฮะ
เออเด็กรัฐศาสตร์อย่างนี้แบบ ก็ต้องแบบเออถ้าเกิดคนคนมองภาพเด็กรัฐศาสตร์ใช่ไหม มันก็จะมองแบบ
ครับผม
ต้องแบบบ้าการเมืองอย่างนี้ไหม ในความคิดอะ
ถ้าคนนอกมามองก็ก็เขาก็มีโอกาสมองอย่างนั้นได้นะแต่ว่าเอาจริงแล้วพอ มารู้จักคนในคณะก็แบบว่ามันก็มีหลากหลายหลากสไตล์นะบางคนก็แบบ ไม่ได้อินการเมืองเลยบางคนก็เออสนใจการเมืองประวัติศาสตร์สังคมอะไรเงี้ยอืม มันก็มีแบบหลายๆแบบแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ได้อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องต้องลองมาต้องมาลองเดียวเอง ลองมาเรียนเอง
แล้วในแล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่มีคนอินใช่ไหม แล้วเขาเรียนรัฐศาสตร์ทำไมอะในเมื่อแบบส่วนมากคนที่เรียนรัฐศาสตร์มันต้องมีความอินการเมืองเป็นส่วนตัวอยู่แล้วส่วนหนึ่งอะ
อืม มันก็ เขาเรียกว่าแบบบางคนก็แบบ เหมือนตอนสอบใช่ไหมแบบ ไม่รู้ว่าเราจะเข้าคณะอะไรมันก็แบบยัดยัดข้อสอบยัดไปก่อนอะตอนเลือกคณะอะอืมประมาณนั้น get feel ป่ะแต่ว่าเออพอเข้ามาปุ๊บมันก็แบบ
อืม
นั่นแหละอย่างอย่างเพื่อนเพื่อนที่ที่เจออะมันก็แบบมันก็ไม่ไม่ได้เก่งเอ้ยมันก็ไม่ได้ชอบในในเรื่องการเมืองนะแต่พอมันมาเรียนไปเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบเออมันก็แบบพอมันได้เริ่มเรียนวิเคราะห์การวงการเมืองอะไรเงี้ย มันก็เริ่มสนุกกับเรื่องพวกนี้ไปมากขึ้น
แล้วแบบตอนนี้เป็นไงโควิด ตั้งแต่เรียนมา
โควิด โอ้โควิดเหรอ
เออ
ตั้งแต่ก็นี่นั่งเรียนออนไลน์มา ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะคือแบบ ช่วงไหนนะช่วงช่วงธันวาใช่ไหมแบบเปิดเอ้ยช่วงพฤศจิกา เปิดเทอมได้แบบตอนแรกแบบโอ้โหคิดแบบว้าวกูจะมีเพื่อนมีสังคมที่แบบสนิทชิดกันขนาดนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะแต่ว่าแบบโอ้กูเข้าไปเรียนได้อาทิตย์เดียวแม่งโควิดระบาดกลับบ้านตอนเนี้ย หกเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย ก็เรียนลำบาก เรียนออนไลน์ไป
แป๊บนึงนะโควิดมันมาตั้งแต่ตอนไหนวะรู้สึกแล้วแล้วคือกูจำได้คือตอนมหกเราอะเรามันมากันแล้วเว้ย
ใช่มันมันมามันมาแล้วสิบเก้าสองพันสิบเก้าเอ้ยนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ
เออ
อืม
รู้สึกว่าช่วงนั้นนะมันมาแต่ว่ามันไม่หนัก ที่กูจำได้
มันมามันไม่หนักแล้วมันก็แบบมันมาเป็นระลอกระลอกอะแล้วก็แบบมาระลอกที่สองมั้งก็แบบระลอกช่วงปลายปีที่แล้วอะเออ มันก็ทำให้แบบกูต้องนั่งอยู่บ้านหกเดือนเนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ย ไม่ได้ออกไปไหน
โอ้โหแม่งแบบ ชีวิตหายเลยอะ
เออชีวิตมันหายจริงสุขภาพจิตมันมันแย่อะมันแย่ลง สัมผัสได้
เออ แบบเหมือนชีวิตที่เราเคยแบบได้ทำมาก่อนอะมันแบบ <laughs> เหมือนโดน delete ทิ้งเลยอะ
เออ เออแบบคนละฟ้าอะฟ้ากับเหวอะจริง
ไอ้อะไรเราตอนแรกกูจำได้เลยกูกูวาดฝันด้วยแบบ มหาลัยมากูแบบ จะแบบออกเที่ยวอย่างเงี้ยเออ
ๆเออแบบตะลอนน่ะ
แต่ร้อน
เออดูดิ กูนั่งแบบตื่นนอนนั่งอยู่กับหน้าคอมกินข้าวแล้วก็นอนเออวิชีวิตมันมีอยู่แค่เนี้ยอยู่หน้าคอมหน้าคอมน่ะ
ชีวิตแม่งเป็นวงจรอุบาทอะตอนเนี้ย
จริง ออกไปไหนก็แบบระแวงกลัวโควิดระบาดเปล่าวะเออ
เออ มึงดูต่างประเทศดิแบบเขามีโควิดใช่ไหมช่วงแรกๆอ่ะ
เออ
เออตอนแรกก็เป็นเหมือนเราเว้ยแบบทุกคนก็มีมาตรการป้องกันแต่พอมาตอนเนี้ย เขามีวัคซีนมีอะไรแบบทำให้ทุกอย่างมันเหมือนอะไรนะล็อกคลายล็อกดาวน์ปะใช้คำถูกปะ
ใช่ใช่
เออแล้วแบบเขาก็ออกไปนู่นไปนี่กันได้แบบเหมือนปกติอ่ะแต่ตัดภาพมาบ้านเราอ่ะ
อืม
<laughs> ประกาศล็อกดาวน์ประกาศเคอร์ฟิวโหวนแค่นี้
เออ กูทำอะไรกูก็หลอนไปหมดแล้วตอนเนี้ย จริงๆกูจะผิดกฎหมายเปล่าวะกูจะติดโควิดเปล่าวะ โอ้ my god ชีวิต
แค่แบบมองมองกลับไปต่างประเทศแบบโควิดเหรอคืออะไรวะ
เออแม่งแบบต่างประเทศมันจัดคอนเสิร์ตทำอะไรนะกีฬาเตะบอลเตะบอลไปดูบอลได้นะโห
เออ
คนอยู่กันเป็นแบบพันๆสบาย
เออ ไอ้แบบอย่างนี้มันมันมองไปถึงแบบเรื่องการบริหารไปนะ
โอ้ย การเรื่องการเมืองมันโยงมันโยงไปได้ทุกอย่างแหละถ้าถ้าเราจะมองนะ
เออก็ไม่กูกูเคยมองไงว่าแบบ ถ้าถ้าผู้นำเราบริหารดีกว่าเนี้ย มันมันจะดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นไม่ได้เพราะว่าแบบด้วย เหตุการณ์นี้มันคุมไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย มันเลยแบบไม่ค่อยมีผลอย่างนี้ไหม
ว่ามัน มันอยู่ที่ทัศนคติของผู้นำด้วยแหละแล้วก็การบริหารงานด้วยแต่มึงลองสังเกตดูดิประเทศไทยที่ผ่านมาแม่งบริหารแต่ละอย่าง ช้าก็ช้าวัคซีนปัญหาวัคซีนอะไรเงี้ย แม่งมีประเทศไหนอะที่วัคซีนเสียตังค์อะประเทศไทยประเทศเดียวโคตรเฟี้ยวเลยอะ
อืม
ประเทศเราแม่งโคตร
เออ
unique อะ
แม่งแบบวัคซีนที่ประชาชนควรได้แบบเสียตังค์ แล้วคือแบบต้องไปลงทะเบียนจองแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือนหมาแย่งอาหารกันอะ
อืมแล้วมันแบบ ไม่รู้ดิคือวัคซีนมันก็แบบ มันก็กระจุกอยู่แค่ในตัวเมืองอะข้าง
อืม
ต่างจังหวัดแม่งชิอะไรนะซีโนแวคแม่งยังมีเยอะเหอะเออ นั่นแหละ
คือคือแบบไม่ก็ไม่เข้าใจว่าแบบ ทำไมเขาแบบผลสำรวจอะไรออกมาแล้วว่าซีโนแวคมัน ไม่มีประสิทธิภาพอะ <laughs> แต่แต่ทำไมเขายังสั่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องของการเมืองนะผลประโยชน์ของใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องไปดูกัน
รู้สึกว่า เคยคิดไหมว่าแบบช่วงช่วงวัยเราเนี่ยเหมือนเปิดกว้างเรื่องการเมืองมากขึ้นเนี่ย เพราะจากการที่แบบพูดคุยกันแบบเออในทุกๆวันมันก็แบบ อะไรวะเอะการเมืองอีกแล้ว
มันก็ เปิดกว้างนะเปิดกว้างทางการเมืองก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะพึงมีในประเทศที่มันปกครองในระบอบประชาธิปไตยอ่ะเออ คือ คือ ไอ้ระบอบเนี้ยมันเป็นระบอบที่ มันวุ่นวายอยู่แล้วอ่ะคือแบบคนมันโหวกเวกโวยวายอยู่ตลอดเวลามันแบบ ถ้ามันไม่วุ่นวายมันก็เท่ากับเผด็จการนะวะอันนี้กูไปจำคำจากใครก็มามาไม่รู้เหมือนกันไปฟังพอดแคสต์มา
<laughs> ไอ้พอดแคสต์กู
นั่นแหละ
ไอ้พอดเออพูดถึงพอดแคสต์ไปกูกูเคยไปฟังมาคำหนึ่งเขาบอกว่า
ตามนั้นแหละ
ถ้ามึงมึงบอกมึงไม่เลือกข้างในเหตุการณ์ที่มันอัปยศมากๆแปลว่ามึงเลือกข้างไปแล้วเว้ย มึงคิดว่าไงคำเนี้ย
ก็ถ้าถ้าในบริบทของประเทศไทยในปัจจุบันก็อาจจะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้แบบว่า เหมือนแบบ เอ่อ คือเราเราไม่ได้สู้กันในระบอบประชาธิปไตยแบบที่มันสมบูรณ์ไง เราเรามันอยู่กันระหว่างแบบ ให้เลือกแค่ระหว่างแบบประชาธิปไตยหรือว่าเผด็จการอำนาจนิยมอ่ะเออ
อืม
แบบ ถ้าเราไม่ไม่ได้สนเราไม่สนใจเท่ากับว่าเราแบบ ยินยอมใน ในระบอบเผด็จการหรือเปล่าแล้วเราแบบไม่ไม่ได้ใฝ่หาในความเป็นประชาธิปไตยตะวันตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้น
แล้วแบบประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ยมันเรียกว่าประชาธิปไตยแบบ ยังไงวะมันมีคำจำกัดความไหม
อ่าประชาธิปไตยแบบ ไทยๆอ่ะ
แบบไทย
อืม กูไม่กูไม่ได้มองว่าประเทศไทยเรามันปกครองประชาธิปไตยนะแต่ว่ากูมองมันเป็นเป็นประชาเอ้ยมันเป็นแบบการปกครองแบบอ่า แบบ ข้าราชการนิยมอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแบบอะไรนะอำมาตยาอะไรสักอย่างอ่ะประมาณนั้น
คือมันแก้ยากมากเลยไอ้การที่แบบ จะให้แบบทุกชนชั้นมีแบบความเท่าเทียมกันเนี่ย
มันแก้ยากนะ ยากแล้วก็แบบว่า
เออ
กูแทบ ไม่เห็นวี่แววของความความเท่าเทียมกันในสังคมไทยเลยว่ะในในช่วงช่วงเนี้ยช่วงเวลาปัจจุบัน ยาก แล้วจริงๆคือในความเป็นจริงคือความเท่าเทียมมันไม่น่าจะมีอยู่จริง ทำไมพูดกูพูดมันมันดูแบบไอ้นี่ไหม
เออ ไม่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 เพราะกูก็คิดแบบมึงเว้ย
เออ
แบบ ถ้ามีคนหนึ่งได้ประโยชน์อีกคนหนึ่งก็ต้องเสียประโยชน์ ไม่มีใครได้เท่าเทียมกันหรอก
มันเป็นเรื่องที่ ถูกต้องแล้วก็
เออ
มันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นอยู่แล้วในในสังคมไม่ไม่ว่าจะสังคมไทยหรือว่าสังคมอื่นอย่างสังคมประเทศอื่นแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือแบบว่าบางทีแบบคนชนชั้นนำทางสังคม ประเทศอื่นอะไรเงี้ย หรืออาจจะแบบชนชั้นนำในไทยบางคนก็ได้แบบ เขาก็เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในส่วนเนี้ยเขาก็แบบจะอาจจะ เขาเรียกว่าไงแบบ เก็ตป่ะแบบเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าแบบ คนมันมันมี มันยังมีภาพ ภาพวาดในในหัวอยู่อะว่าเออเราอยากให้บ้านเมืองของเราเป็นในทิศทางนั้นอยู่อะมันยังมีคนจำพวกนั้นอยู่มันก็เลยหมายความว่า ทำให้ประเทศเราอะยังพอมีมีหวังที่จะเดินหน้าต่อไปได้อยู่ อาจจะไม่ใช่ในเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่ในอีก สิบยี่สิบปีอะไรเงี้ยอาจจะเป็นในอนาคตข้างหน้าของเราก็ได้ อืม
แล้วแบบ คิดว่าอนาคตอะบ้านเมืองเราเป็นไงวะทิศทางในความคิดมึงเนี่ย
ทิศทาง
เออ
ในการ อนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนเลยว่ะเออตอนเนี้ยนะเออจริง
เออมันไม่มีใครไปกำหนดอนาคตได้หรอก
จริงแต่ว่าแบบถ้าให้ถ้าให้ให้กูเดานะแบบ ในเหตุการณ์ปัจจุบันมันก็แบบ มันก็มีม็อบอยู่ทุกวันใช่ไหม
อืม
ตอนนี้แบบพวกคณะคณะรัฐมนตรีมันก็เริ่มแบบเออเริ่มเริ่มมีความขัดแย้งกันเองภายในอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า รัฐบาลลุงตู่นี่จะอยู่อยู่ครบเทอมไหมหรือว่าจะยุบสภาก่อนอะไรเงี้ย มันก็ดูมันมันสามารถมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่าย ฝ่ายค้านก็ตามอ่ะ ถ้าว่าถ้าเกิดว่าผลประโยชน์แม่งมาลงตัวนะกูว่ารัฐบาลมันก็เละอะ อืม
แต่ตอนนี้มันรุนค่อนข้างรุนแรงเลยนะในการที่แบบ การประท้วงการตอบโต้อะ
ใช่เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะ เออ มันก็รุนมันก็ค่อยๆยกระดับขึ้นมาเป็น step step นะตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วอืม
ปี
มันก็รุนแรงมากขึ้นอืม
ปีที่แล้วนี่แบบมันยังไม่มีการเอาเขาเรียกอะไรนะแบบ การเอาปืนจริงเอาปืนปลอมมายิงกันอย่างนี้เลยแบบ
ยังไม่มี
สกัด
อืมแบบฝั่งตำรวจก็แบบกว่าจะเขากว่าเขาจะยิงฉีดน้ำก็ นานอยู่นะแต่แบบสมัยเนี้ยคือตอนนี้แม่งก็แบบวิ่งไล่ยิงอะไรนะแก๊สน้ำตรงน้ำตากระสุนยางกันแล้วแล้วฝั่งฝั่งผู้ชุมนุมก็เหมือนกันตอนปีที่แล้วก็
อืม
ก็ยังค่อนข้างค่อนข้างสันติกว่านี้นะอืม
รู้สึกว่ามันแบบ อันนี้อันนี้ในมองนะมุมกูนะคือตอนเนี้ยรู้สึกว่าม็อบม็อบมันเริ่มไม่ใช่ม็อบแห่งการเรียกร้องอะไรแล้วอะ มันเป็นเหมือนเป็นม็อบที่แบบ ใฝ่หาอะไรสักอย่างที่แบบคือสิ่งที่ตัวเองต้องการเหมือนแบบ ทัศนคติเหมือนกับ อีกกลุ่มหนึ่งอะที่เรียกร้องอีกแบบหนึ่งอะ แต่แค่เหมือนแบบคนละฝั่งกันเลยแบบความคิดอะ กูกูมองไปอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้หาตรงกลางในความคิดกูอะ
มันถ้าอยู่ในสถานการณ์เนี้ยก็อย่างที่พูดไปคือมันไม่มันไม่มีกลางอยู่แล้วแล้วก็แนวโน้มความรุนแรงเนี่ยมันก็ มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอืมก็แบบไอ้ช่วงแบบม็อบที่มันเกิดขึ้นทุกวันใช่ไหมม็อบดินแดงนะ
อืมดินแดนพวกนั้นอะ
อืม มันกูว่าเขาว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ม็อบกลุ่มเดิมอะไม่ใช่ม็อบแบบที่แบบ ไปชุมนุมประท้วงใหญ่ส่วนใหญ่นะอืมที่แบบเขาไป ไปไปไปประท้วงที่ดินแดงกันอ่ะอืมมันก็เป็นแบบอีกม็อบอีกแบบอีกกลุ่มหนึ่งที่มีสภาพสังคมอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าเขาก็ต้องการแค่ให้ ให้ชีวิตของเขาเนี่ยมี มีมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะอืม มีหน้าที่การงานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบเขาแสดงออกมาอย่างนั้นอ่ะเพื่อให้รัฐบาลเห็นว่าเออกูไม่พอใจแล้วนะการที่มึงบริหารอย่างเงี้ย มึงแบบทำให้ ครอบครัวทำให้บ้านกูแบบมีฐานะที่ ลดลงอะไรเงี้ยอืม การประท้วงเพื่อเพื่อเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต อ่าเพื่อใช้ในการใช้ชีวิตต่อไปอ่ะอืม
อืม
จุดประสงค์
ก็เหมือนแบบสมัยก่อนที่เขามีประท้วงสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงการประท้วงแรงงานอะไรพวกนั้นนะ คือให้ตัวตัวเองมันยกระดับดีขึ้น
อืม ใช่ใช่
แต่แต่ทำไมรู้สึกว่าตอนเนี้ย ผมมองว่าการการประท้วงกันเนี่ยเพื่อเพื่อแค่ที่ต้องการแบบ ไม่ได้ใฝ่หาความประชาธิปไตยอะในความคิดกูอะ
สนองนีดใช่ไหม
เออมันเหมือนสนองนี้ตัวเองอะ ถ้าแบบเออกูต้องการประท้วงเพราะว่ารัฐบาลมันห่วยแค่นั้นอะ
คือบางคนมันก็แบบว่ามันแต่แต่ถามว่ามันมันมีคนในในม็อบอย่างนั้นอ่ะมันมีคนแสวงหาประชาธิปไตยไหมมันมันก็ต้องมีนะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าคือบางคนมันก็แบบว่า
อืม
ไม่ใช่ดิเขาแบบว่า เขาคิดแค่เพื่อว่าเออ เราเราต้องแบบดำรงชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้เพราะว่ามัน สภาพการเมืองมันทำให้เราแบบไม่ไม่ไม่โอเคแล้วสภาพชีวิตของเราอะ อืม เขาแค่เรียกร้องให้ให้ อ่าประสิทธิภาพของการใช้ชีวิตอะมันดีขึ้นไม่ว่าจะชนชั้นไหนก็ตามอะไรเงี้ย
แล้ว สุดท้ายนี้อยากอยากบอกอะไรเกี่ยวกับ บ้านเมืองไหม ในตอนเนี้ย
อยาก อยากบอกอะไรกับบ้านเมืองวะ
เออตอนเนี้ย
เออ
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องบอก
<chuckles> เออกูกำลังคิดอยู่กำลังหาคำพูดที่มันสวยหรูอยู่ <chuckles>
โอ้ไม่ต้องสวยมึงรายการนี้เลียวเลียว
เรียวๆใช่ไหม
เออไม่ตัดด้วยใส่หมดทุก <laughs> ช่วง
ก็ ถึงแม้กูจะมอง ว่าการเมืองประเทศไทยมันจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดไหนนะ แต่ว่ากูก็อยากให้ทุกคนนะยังมีหวังกับการเมืองอยู่อยากให้ อย่างน้อยอ่ะอยากให้ยุคเราอ่ะมีการพัฒนาทางการเมืองทางประชาธิปไตยเนี่ย ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เออคือแบบมันแทบจะกลายเป็นความฝันของกูเลยว่าแบบว่าก่อนตายก็ต้องแบบได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะวะประเทศกูอะไรเงี้ย อืม
<laughs>
ตามนั้นแหละ ก็แบบ
ไอ้เหี้ย
อืม
มันเหมือนเหมือนตอนเลือกตั้งอะไอ้เหี้ยเลือกตั้งรอบนั้นอะไอ้แบบกูโคตรตื่นเต้นนะเว้ยแบบไอ้เหี้ยเลือกตั้งไอ้สัตว์เลือกตั้งไอ้สัตว์
โห ตื่นเต้นจริง
กูกูจะกำหนด
คือแต่แต่ ถึงแม้ว่ากูกูตื่นเต้นนะแต่กูคิดอีกแง่หนึ่งก็เอ้ย
เออ
ยังไงลุงตู่มันก็ชนะหรือเปล่าวะ
เออ
สุดท้ายมันก็แบบเป็นอย่างนั้นอะด้วยด้วยฐานการเมืองมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
เออแต่ว่า
มันมีอำนาจอย่างอื่นที่มันแฝงเข้ามา
แต่การเลือกตั้งรอบนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการอะไรอิมแพคคนมากเลยในการแบบ
จริงๆ
ทำให้รู้ว่าแบบ
คือคนก็แบบตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นคือแม่งในช่วงนั้นมันผ่านมากี่ปีแล้วอะอืมมันก็แบบอัดอั้นอะคนก็แบบไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ใช้เสียงอะ
เออ
อืม
เออสิทธิ์ที่ควรจะได้ของเราอะ
ใช่
เอ้ยแต่
สิทธิ์ที่ควรจะมีอะ
แต่ตอนนั้นตอนนั้นกูรู้สึกแบบเชี่ยกูถึงเวลาที่กูกำหนดอนาคตประเทศแล้วว่ะ
เออจริงที่แบบกูคิดอยู่ว่าไอ้เชี่ยถ้ากูลงไปเลือกตั้งได้นะ ชนะแล้วบอกเลย <chuckles> อย่างนั้นอะ
ไอ้ สุดท้ายก็ตามภาพอะ
อืมสภาพ ตามมาเลย บ้านเมืองเราเจ๋งดี
อ่ะ
ยังมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ติดตามการเมือง part ต่อๆไปเรื่อย
ครับผม
ๆโอเคครับก็ประมาณนี้กัน
ครับผม ก็เป็นการสัมภาษณ์ที่เรียวดีผมชอบมาก
มันมันมากเลยคุยเนี่ย
อืมไม่ไม่มีสคงไม่มีสคริปต์หาเหวอะไร <chuckles>
อยากถามอะไรก็ถาม อยากพูดอะไรก็พูด